สวัสดีครับ จะมารีวิว พาเหน็บด้ามบ้องนะครับ ทำจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นผิวไฟลอยค้อนนะครับ เป็นด้ามบ้องนะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ มาห่อบ้องให้เป็นด้ามจับนะครับ ใบยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสาม นิ้ว เล่มนี้สันหนาตั้งแต่กกสันเลยนะครับ หนา แปด มิลนะครับ ไล่ระดับเรียวปลายนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดหก นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบคมนะครับ เดี๋ยวฟันไม้ไผ่นะครับ ไผ่แห้งนะครับ สบายนะครับ เดี๋ยวผมฟันตานะครับ เป็นตาไผ่นะครับ ไผ่แห้ง ข้อไผ่หนาๆเลยนะครับ ดูเนื้อไผ่หนาๆเลยครับ ฟันสบายครับ เดี๋ยวมาดูคมนะครับ คมยังอยู่นะครับ สับสบายเลยนะครับ ใช้เข้าป่าเข้าสวน นี่เพิ่งตัดฟืนมาเป็นกองครับ ตัดฟืน ครับ เล่มนี้ สั่งทำราคาอยู่ที่ แปดร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ